เช้านี้
เช้านี้มาใส่บาตรนะคะ
เตรียมอะไรมาเนี่ย
อนุโมทนาบุญนะคะ กับเอ่อเขาเรียกมิตรบุญนะคะ ที่ฝากของกันมา
พี่แพนนะหนูมีอะไร
ทำบุญด้วย
ค่ะแล้วก็เตรียม
มามั่ง
ใส่บาตรพระใหม่ด้วย
ของมี ดอกไม้นะคะนี่ซื้อจากปากคลองตลาดมาเลยไป
โอ้โหอันนี้
ปากคลองตลาดนะคะ
เยี่ยมตลาด
บุกเองเลยนะคะ นี่
นี่แม่มีอะไรมามั่ง
มีไข่ต้มมาจากบ้านนะคะกล้วยน้ำว้าแอปเปิล
เออ
ส้มนะคะโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเลย
แล้วก็ หยูกยาที่เตรียมมาค่ะ
อืมใช่ อันนี้ก็เป็นแพ็คนี่
นี่ ยาจำเป็นจำเป็น
ดีมากๆแล้วฉบับพกพานะคะ
โอ้โห ดอกไม้พร้อมธูปเทียนพร้อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ป้าจ๋า
ปัจจัยขาดไม่ได้นะคะอืม
สาธุทุกคนนะคะอนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ
โมทนาบุญค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีๆของครอบครัวจามิกรแล้วก็ครอบครัวเปมานนท์นะคะ เรามาตักบาตร หลวงพี่หมีกันนะคะ ซึ่งหลวงพี่หมีก็บวช ถวายเป็นพระราชกุศลในสมเด็จ
ประจำวันนะสา
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพล รอเก้าของเรานะคะ พ่อหลวงของเรา เขาบอกว่านกที่ตื่นเช้าคือนกนางฟ้า ตีห้าครึ่งนะคะ เราก็จะมาถึงหน้าวัดแล้วก็ตั้งโต๊ะ รอเลยนะคะ พระเยอะมาก อนุโมทนากับทุกๆองค์นะคะ ที่บวชถวายพ่อหลวงกัน อันนี้จะมีพระทั้งหมดเนี่ยสามสิบองค์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านนะคะ ที่มาใส่บาตรพร้อมกัน โต๊ะจะตั้งยาวไว้เลยค่ะหน้าวัด ใครพร้อมก็มานะคะ ที่นี่จะเอ่อดีมากเลยอ่ะ เพราะว่า พอพระฉันเสร็จเนี่ย ถวายพระทหารเช้าเสร็จเนี่ย เราก็จะรอทำวัดเช้ากัน ก็ได้มาครบทั้งตักบาตรทั้งทำวัดเช้า อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมบุญกันมา ของที่เราทำบุญที่ฝากมาทำบุญนี่ก็จะจัดเป็นชุดนะคะ ป้าก็จะรับหน้าที่เพราะว่าเดี๋ยวเราเอ่อแม่กับน้องไปรอถวายเพล เราจะทำงานกันเป็นทีมนะคะ สุดยอดมากๆ อากาศดี อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับ เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน พ่อแม่สามี แล้วก็ครอบครัวญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนเพื่อนเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็สัมภเวสีทั้งหลายนะคะ รับบุญด้วยกันค่ะ น้องตูนก็ตื่นแต่เช้ามาจัดของให้นะคะ น่ารักมากๆเลย ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ เรามากันครบทั้งครอบครัวคุณแม่ก็มาค่ะ คุณแม่ก็คุณแม่ของหลวงพี่หมี คุณพ่อคุณแม่มาครบเลยค่ะ ของที่ เหลืออยู่นี่ เช่วงที่แม่กับน้องไปเตรียมตัวรอทำวัดเช้า ป้าก็ ใส่บาตรพระให้ครบทุกองค์ เพราะว่าท่านจะเข้ามาไม่พร้อมกันแล้วแต่สายเข้ามาเป็นกลุ่มๆ
เดี๋ยวพี่ต้อยใส่เลยก็ได้ ใส่ไปเลยก็ได้
ใครจะไปทำบุญก็ไปได้นะคะช่วงนี้
พระเราใส่ไม่ออกหรอก
วัดอยู่แถวปทุมค่ะ วัดเทพสอนธรรมาราม นะคะ ใกล้ๆนี่เอง เดินทางไม่ไกลมาก ขึ้นทางด่วนเลยเมืองทองไปแล้วก็ลงตรงแยกบางพูนค่ะ